สวัสดีค่ะทุกๆคน มาเจอกับพี่กุ้งอีกแล้วนะคะวันนี้พี่กุ้งเต้นจะมาทำอะไร จะมาสอนแต่งหน้ากบฝ้าค่ะเพราะว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์มาอยากจะดูว่า พี่กุ้งสอน แต่งหน้ากบฝ้าได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ พี่กุ้งจะสอนให้แต่พี่กุ้งก็ไม่ค่อยเก่งนะแต่งหน้าน่ะ พี่ก็แต่งมาหลายปีก็ยังไม่เก่งแต่อยากดูก็จะ สอนให้ค่ะ เอาเลยค่ะเริ่มแรกพี่กุ้ง ทาครีมเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะลง foundation ก่อนเราไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่ใช้ foundation ตัวนี้นะคะ วาย เอส แอล ค่ะ ไม่ต้องบอกเบอร์ก็ได้เนาะแค่บอกว่า ถ้าใครมี foundation ยี่ห้ออะไรที่ยังที่ใช้อยู่ก็ใช้ไปเลย แค่นั้นเอง อืม ใช้ไปเลย อ่าค่ะพี่กุ้งจะเอา นี่เลย ตบลงไปซะก่อน นี่ เอาบางๆก่อน นี่นะคะ ฟาวเดชั่นตบลงไป นี่เลยค่ะ พี่กุ้งดูกล้องในโทรศัพท์ ค่ะตบลงไปก่อนเอาฟาวเดชั่นลงไปก่อน อันอื่นไว้ที่หลังนะคะ ใส่ตาด้วยเดี๋ยวตาแดง อย่างนี้ค่ะพี่กุ้งทำ ใส่ลงไปในตาด้วย นะคะ นี่ โทษทีนะคะ ตบไปตบไป ค่ะ เอา เอาแค่นี้ก่อน ค่ะ เสร็จแล้วก็ นี่เลยค่ะ พี อาร์ โอ พี่กุ้งสั่งมาจาก Amazon แต่ถ้าใคร มีอะไรที่เป็นสีอย่างนี้ ก็ใช้ได้เลยค่ะมันจะเป็นสี ปลาแซลมอน นี่ค่ะเพื่อนๆสีแบบปลาแซลมอน เพราะเราเป็นคนสีสองสีสีเหลืองขาวไงเราต้องใช้สีนี้ ค่ะถ้าใครมีลิปสติกสีนี้ก็ใช้ได้ไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนของพี่กุ้งนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ ถ้าใครสีเข้มหน่อยให้ใช้สีที่มันเข้มลงไปอีกอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยตัวนี้เลย ถ้ามีลิปสติกก็ใช้ได้ไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนของพี่กุ้งนะคะทุกคนใช้เลย ค่ะอะไรที่มันเป็นสีเหมือนปลาแซลมอนนั่นแหละ แล้วก็ นั่นเลย หลังจากนั้นพี่กุ้งก็จะเอา อันนี้ค่ะ แตะตรงรอยที่เราที่เราเป็นฝ้าอยู่ค่ะแตะไปอย่างนี้เลย นะคะ เนี่ยอย่างนี้ ก็ไอ้ตรงนี้แถวแถวนี้ค่ะที่ ที่เห็นเมื่อกี้ที่มันเป็นนี่อยู่ กุ้งก็จะแตะแปะอย่างเงี้ยแตะไปอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้พี่กุ้งไม่ได้เป็นฝ้าเยอะถ้าพี่กุ้งเป็นฝ้าเยอะพี่กุ้งจะใส่เยอะกว่านี้ให้มัน เยอะเลย เสร็จแล้วพี่กุ้งก็จะเอาสปันสปันตัวนี้นะคะมาตบ ตบอย่างนี้ตบลงไปตบลงไปตบลงไปอย่างนี้ ให้มันเนีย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 นหน่อยอย่างนี้ค่ะ นี่ จะไม่ได้นะคะสีลิปสติกก็ได้ค่ะขอให้เป็นสีอย่างนี้แหละอืมเสร็จแล้วก็แค่นี้หลังจากนั้น คอนซีลเลอร์นะคะคอนซีลเลอร์สีไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง ตามพี่ถ้าตัวเองมีสีอะไรก็ใช้สีนั้นแหละใช้ไปเลยนะคะก็กดไปอีกที อย่างนี้ เนี่ยกดไปอีกที เนี่ย จะหมดแล้ว <laughs> แต่ว่าพี่กุ้งก็ไม่ได้แต่งหน้ามานานแล้วนะคะเนี่ย จะไม่ได้แต่งหน้ามาเป็นเดือนเดือนนึงแล้วมั้ง เพราะว่าตั้งแต่ไม่สบายเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเอาแค่นี้พอ เนี่ย เสร็จแล้วก็เอาสปันอันเดิม อันเล็กๆนี่แหละมาตบลงไป ใครไม่มีสปันก็อันนั้นก็ได้เด้อสำลี สำลีทำเป็น จุกหัวมันเล็กๆเล็กๆก็มาสปันนั่นได้เนี่ยค่ะ เห็นไหมแทบจะไม่เห็นละ เห็นไหมทุกคน นี่ นี่ค่ะ นี่คือแต่งหน้ากบฝ้าของพี่กุ้ง มันไม่ใช่เรื่องยากแต่ถ้าเราหาสีที่มันเข้ากันกับหน้าเรา ที่ขาดไม่ได้เลยนะจะต้องเป็นอันนี้ค่ะ ต้องเป็นสีอย่างนี้ เนี่ย เขาเรียกว่าสีโอรสใช่ไหมเออสีโอรสนั่นแหละ สีปลาแซลมอนขาดไม่ได้คืออันนี้ นี่ค่ะ กุ้งก็มีแค่นี้แล้วพี่กุ้งก็จะเขียนคิ้วสักหน่อยเดี๋ยว เอาค่ะ พี่กุ้งก็ไปเขียนคิ้วมาแล้วแล้วก็ ทา แป้งฝุ่นด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วพี่กุ้งก็ทา primer ของแม็ก เรียบร้อยเสร็จแล้วพี่กุ้งก็จะใช้ สีกันตายยังไงก็ ไม่ตาย <laughs> นี่ โอเปนที่เค้ก <laughs> สีกันตายของพี่กุ้ง <laughs> นี่ ค่ะ เสร็จแล้วพี่กุ้งก็จะใช้แป้งแบนๆแบบนี้ ปาด สีเข้มๆที่หางตา โอ้ยเยอะเกิน อย่างนี้ ที่หางตาอย่างนี้ แตะมาเอาเข้มๆ เอาขึ้นมาให้มันหน่อยๆเด้อค่ะ เวลาแต่งหน้า เอาขึ้นมาข้างบนนี้ให้มันหน่อยๆ กุ้งขอดูกระจกเนี่ย ขึ้นมาข้างบนหน่อยๆ เพราะว่าเราจะได้เป็น นี่เลย ให้มันนั่น เสร็จแล้วพี่กุ้งก็จะเอา แป้งอีกตัวหนึ่งนะคะ แป้งอีกตัวหนึ่ง เอามา นี่ แล้วก็สี อ่อนลงมาค่ะ พี่กุ้งก็จะเอาสีอ่อนลงมาก็คือ อยากได้สีนี้ก็เอาสีนี้ นี่ อะไรสองอัน พี่กุ้งบอกแล้วนะว่าพี่กุ้งแต่งหน้าไม่เก่ง <laughs> แต่งหน้าไม่เก่งเด้อจ้า นี่ นี่ วันนี้ใช้แค่สองสีก็พอ แล้วก็เกลี่ยตัวข้างๆเนี้ย <coughs> โทษค่ะ เข้ามากันค่ะ เสร็จแล้วพี่กุ้งก็จะเอาแป้งอีกตัวหนึ่ง เอาสี นั่นมาลงข้างบนนี้ ให้มันสี อย่างนี้ ขาวไปเลย นี่ นี่เลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วพี่กุ้งก็จะเอา แป้งตัวเดิมที่เป็น สี ส้มๆตรงเนี้ย เอามาไล่ ไล่ ไล่ นี่ ไล่ไปค่ะ ไล่เพราะว่าเราจะไล่ให้มันเป็นสี เอาสีขาวออกไปหน่อยอย่างนี้ กุ้งแต่งหน้าไม่เก่งก็เนี่ยได้แค่นี้ แต่พี่กุ้งเป็นคนที่ตาลึก ตาใหญ่ค่ะ พี่กุ้งก็เลยจะ ต้อง เอาตัวนี้ เอาตัวสีนี้ เอาขึ้นมาข้างบนให้เยอะๆหน่อย เพราะว่าตาพี่กุ้งมันลึกค่ะ นี่ ปัดไปอย่างนี้นะคะ ค่ะ นี่ แค่นี้ พี่กุ้งไม่ทำอะไรเยอะ เสร็จแล้ว พอ ข้างล่างก็ไม่เขียนวันนี้ เอาเขียนนิดนึงก็ได้ เอาอันเดิมนี่แหละ เอาอันเดิมเด้อ ปัดลงไป เนี่ย พอ เสร็จ เสร็จแล้วก็ตัดขนตา ขอไปดัดขนตาก่อนเด้อ ดัดขนตาเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทา แก้ม พี่กุ้งใช้ตัวนี้ค่ะ ของ Dior เรามีแก้มสีอะไรเราก็ทาไปนั่นแหละ สีอะไรก็ใช้ได้ไม่จำเป็น นี่ พี่จะ เอาแปรงอย่างนี้เลยค่ะ แปรงที่เป็นหัวเฉียงอย่างเงี้ย วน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 มันเสร็จแล้วก็ตบมันออก แล้วก็ปัด ปัดตรงนี้ก่อน กุ้งก็ปัดอย่างนี้ก่อน แล้วก็ไล่ลงมาข้างบนจากข้างล่างอย่างนี้ อย่างนี้เลย อย่างนี้ นี่ เฉียงไป เฉียงไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ไล่จากข้างบน ลงมาข้างล่าง อย่างนี้ กรอบหน้าเรา เราจะได้หน้าเรียวๆ <laughs> ใช่ไหม นี่อย่างนี้ ปัดไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ พี่กุ้งก็จะเอาสี นี่ของ นี่นะคะ Too Too Faced เนี่ย ของสีนี้ วนลงไปแล้วก็ตบลงไปในหน้า อย่างนี้ สีก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ นี่ ตบลงไปอย่างนี้เอาลามลงมาทางนี้หน่อย ให้มันหน้าเลือดฝาด นี่ค่ะ นี่คือ การแต่งหน้าของพี่กุ้ง แต่ว่าพี่กุ้งไม่ได้แต่งมา อ่า สี่อาทิตย์แล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้พี่กุ้งก็ได้แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปทาลิปสติกมาด้วยค่ะ ลิปสติกก็สีโอโรส แล้วก็ หน้า ดูค่ะ ก็ปิด ได้ นิดนึง ก็ไม่นิดนึงก็เยอะอยู่ค่ะ แทบจะมองไม่เห็นนั่นแหละ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าพี่กุ้งก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องการแต่งหน้าเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆอยากให้พี่กุ้งทำอะไร อีกก็คอมเมนต์มานะคะ เราจะเป็นกำลังใจให้กัน เรื่องฝ้าของพวกเรา มันรักษาไม่หาย แต่ก็มันจางลงก็ยังดีเนาะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่กุ้งก็ได้แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปทาลิปสติกมาด้วยค่ะ ลิปสติกก็สีโอรส แล้วก็ หน้า ดูค่ะก็ปิด ได้ นิดนึงก็ไม่นิดนึงก็เยอะอยู่ค่ะแทบจะมองไม่เห็นนั่นแหละ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะเพราะว่าพี่กุ้งก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องการแต่งหน้าเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆอยากให้พี่กุ้งทำอะไร อีกก็คอมเมนต์มานะคะ เราจะเป็นกำลังใจให้กันเรื่องฝ้าของพวกเรามันรักษาไม่หายแต่ก็มันจางลงก็ยังดีเนาะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ